ก่อนจะย้ายไปห้องใหม่ให้ดูห้องเก่าก่อนค่ะ ห้องเก่าคือแคบแล้วก็รกมากๆ ทางจะเดินก็แทบจะไม่มีแล้วค่ะ ทีนี้พอมีลูกก็ไม่มีพื้นที่ให้วางของลูกเลย นี่แหละที่นาตัดสินใจต่อเติมห้องใหม่ในโรงงานแล้วก็ทำโรงงานใหม่ไปเลย ที่ตัดสินใจมาทำห้องในโรงงานใหม่เพราะว่ามันไม่ต้องใช้เวลานานในการสร้าง ถ้าสร้างใหม่ไม่ทันค่ะ เพราะว่านาน่าจะคลอดลูกก่อน กลับมาที่ย้ายของเข้าห้องใหม่กันดีกว่าค่ะ วันนี้บังไซก็ย้ายลิ้นชักแล้วก็ตู้เสื้อผ้ามาก่อน ทีแรกนาก็ว่าจะแค่ปัดปัดฝุ่นแล้วก็วางไว้ก่อน แต่บังไซบอกว่าไม่ชอบไม่ได้ไม่อยากให้มีฝุ่นในห้องใหม่เลย บังไซนางเป็นคนรักสะอาดแล้วก็เจ้าระเบียบนะคะ ทีนี้นาก็ต้องรื้อลิ้นชักทุกอันทำความสะอาด ปัดฝุ่นเช็ดถูแล้วก็รื้อของในลิ้นชักมาจัดใหม่ทั้งหมด ส่วนบังไซนะชิ้นหนึ่งคือเช็ดแบบเกลี้ยงทำความสะอาดแบบสะอาดจริงๆอะบังไซทำความสะอาดเสร็จแล้วนาก็จะจัดเสื้อผ้ากลับเข้าตู้ให้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพอตู้เสื้อผ้ามานาก็ต้องจัดใหม่อีกรอบนึง เห็นหน้านาเหนื่อยๆก็เข้ามาหอมให้กำลังใจไปแล้วทีนึง ไม่รู้ว่าลืมหรือว่ายังไงนะว่ามีกล้องวางอยู่ นารู้สึกว่าพอท้องเริ่มเข้า7 เดือนนี่เหนื่อยมากๆเลยค่ะ นั่งนานๆก็ไม่ได้นอนนานๆก็เหนื่อย หายใจไม่ทั่วท้องอึดอัดไปหมด จัดเสื้อผ้าบังไซเสร็จก็มาเคลียร์ของตรงนี้แล้วก็มาวางให้เป็นระเบียบ เดี๋ยวรอตู้เสื้อผ้ามานาก็ต้องย้ายของออกมาหมดค่ะ เพราะว่าจะวางตู้เสื้อผ้าปิดประตูหน้าต่างไปเลย ส่วนของลูกนาจะวางไว้ข้างนอก บังไซบอกว่าโอเควันนี้ทำแค่นี้ก่อนละกัน